ไปคาเฟ่ทั้งทีสายถ่ายรูปอย่างเราก็อยากได้ภาพสวยๆมาอัพลงโซเชียลแบบฟินๆ แต่ถ้าต้องเหนื่อยใจกับภาพที่มืดตึบไฟ LED แบบพกพาก็อาจจะเป็นตัวช่วยที่ตอบโจทย์ อย่างมุมริมหน้าต่างเป็นอะไรที่ must have เลย ยิ่งถ้าได้แสงแดดในช่วง golden hour ก็จะให้ทิศทางและอารมณ์ของแสงที่ละมุนสวยมากๆ ความยากของมุมนี้ก็คือเราจะต้องถ่ายภาพย้อนแสงนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้ไฟ LED แบบพกพา ปรับอุณหภูมิแสงให้เนียนไปกับแสง daylight ที่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 เคลวิน หน้าของเราก็จะดูเนียนใสบิงขึ้นมาทันทีเลยแบบนี้ หรือว่าจะเติมแสงเข้าไปเพื่อลบเงาบนใบหน้าแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปถ่ายรูปมุมต่างๆในร้านกันค่ะ แล้วก็เปรียบเทียบความต่างของแสงว่าจะออกมาเป็นยังไง เจ้าตัวไฟ LED ตัวนี้เนี่ยเขาเป็น MagSafe สามารถนำไปติดตามมุมต่างๆที่เป็นแม่เหล็ก create มุมถ่ายรูปได้อย่างเก๋ๆ อย่างช็อตนี้เนี่ยอยากได้แสงให้เข้าด้านข้างก็ติดกับตู้นี้เลย ส่วนภาพเครื่องดื่มและของหวานแน่นอนว่าจะต้องถ่ายภาพให้ดูน่ากินและ cinematic หน่อย เราก็เลยเลือกโต๊ะที่มีทิศทางแสงที่ชัดเจนและมีมิติ background ดูไม่รก เปิดเป็นโหมด portrait หมุนหามุมที่สวยแล้วก็ซูมภาพที่ 2x เอาไฟ LED เติมเข้าไปเพื่อให้เห็นรายละเอียดของเคสได้ชัดเจนยิ่งขึ้น อยากได้เป็นแสง rim light หรือว่าลดเงาก็แล้วแต่ชอบเลย เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าไฟที่ได้เนี่ยแรงเกินตัวเลยทีเดียว สิ่งที่ชอบที่สุดหลังจากได้ทดลองใช้ amaran Go ตัวนี้ ก็คือเขาให้ผลลัพธ์ในเรื่องของสี และ skin tone ที่ดูสมจริงมาก ผิวสวย ไม่ติดเขียวไม่ติดแดง เพราะว่าเขามีมาตรฐานสีล่าสุดแบบเดียวกันที่ใช้ในฮอลลีวูดไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่ง วิดีโอก็ให้แสงที่ดีสีตรง เนียนๆแบบนี้เลยค่ะ amaran Go มีจำหน่ายแล้วที่ร้านกล้องชั้นนำ สอบถามข้อมูลได้ที่ Facebook amaran Thailand หรือ www.advancedphotosystem.com ค่ะ